ปิ้ง ปิ้ง แมลงวัน พ่อมันจะเข้าแล้ววะ กลับบ้านก่อนเลยค่ะ ถ้ามันจะออกก็ออกไป ไม่ได้ล็อกหรือจะล็อก
เออปล่อยมัน
ไอ้หอม ตาเดียวด้วยไอ้หอม มันไม่ทำอะไรหอม
ผมไม่ทำอะไรแล้ว
แล้วมึงมาทำไมล่ะเหรอกลัวหอม
เอาหอปล่อยแล้วลุง ตาปูปูจะทำ
ลุงตาปู่เอาไม่กินลุ
เรียกปู่แล้ว ก็เรียกแทนตะป้อม กูเนี่ยเป็นลุงเป็นปู่แล้ว พอเรียกกูไปไหนก็เรียกลุงกูงงกูจะแก่
<laughs>
ไม้จับกระดานให้พ่อเล่น กลัวจะเข้า
เธอ อย่าผลักพ่อเอามรดกนะ
นี่น่าเสีย โอ้ยไม่ถึงเด็ก นี่ถึง
เป็นไรหอม แล้วตามมาทำไม กลัว แล้วมึงแต่งตัวอะไรของมึงนะ อ๋อมึง แต่งตัวแล้วมึงเนี่ย
พูดจริงวะ
ไหนอะ
น่ะ
โหเธอท้องมันโยมากเลยอะ แปดไหมหรือว่า <laughs> อย่าไปหวัง นู่น เด็กพม่า <laughs> เดินไปเดินมา